ทรัมป์ประกาศจ่อเก็บภาษียานำเข้า 100% ไทยจะได้รับผลกระทบขนาดไหน ต้นทุนสาธารณสุขไทยจะเพิ่มขึ้นหรือไม่ NEWS DIGEST วันนี้จะพาไปสำรวจเรื่องนี้กันค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ประกาศว่าจะเก็บภาษียานำเข้าทุกชนิด ทั้งที่มีตราสินค้าและจดสิทธิบัตรในอัตรา 100% โดยมาตรการดังกล่าวนี้นะคะจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม โดยการตัดสินใจครั้งนี้นะคะทำให้เขาสร้างแรงสั่นสะเทือนไปยังวงการยา แล้วก็สร้างความกังวลไปทั้งในสหรัฐแล้วก็ทั่วโลก ทางด้านของนายอนุสรณ์ธรรมใจคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์และผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเศรษฐกิจดิจิทัล การลงทุนและการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าชี้ว่า อัตราภาษีนำเข้า 100% สำหรับยาที่มีตราสินค้าหรือว่าสิทธิบัตรจะส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตยาชั้นนำในยุโรปและญี่ปุ่นค่ะ โดยกลุ่มยาที่อาจจะได้รับผลกระทบจากมาตรการนี้นะคะ ก็อย่างเช่นโอเซมพิกที่เป็นชื่อทางการค้าของยาเซมากลูไทด์เป็นยารักษากลุ่มโรคเบาหวาน ส่วนประกอบหลักผลิตในเดนมาร์กค่ะ หรือว่าอีกยาหนึ่งนะคะก็คือยาเอนเทรสโตซึ่งเป็นชื่อทางการค้าของยาซาคูบิทริลและวัลซาแทนของโนวาติสเป็นยารักษากลุ่มโรคหัวใจที่มีฐานผลิตจากโรงงานในสวิตเซอร์แลนด์เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะรัฐบาลทรัมป์เนี่ยก็ยังออกมาตรการเลือกปฏิบัติค่ะ ก็คือว่าบริษัทยาที่มีการลงทุนเพื่อผลิตในสหรัฐ หรือว่ากำลังสร้างโรงงานผลิตในสหรัฐ จะได้รับการยกเว้นภาษี ซึ่งธุรกิจอุตสาหกรรมยาและเวชภัณฑ์นะคะเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เม็ดเงินงบประมาณลงทุนสูงมากในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ จึงมีการใช้ระบบทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อปกป้องผลประโยชน์จากการลงทุน ผ่านสิทธิบัตรยาหรือว่ายาต้นแบบ แต่ว่ายาและเวชภัณฑ์ซึ่งเป็นปัจจัย 4 ที่จำเป็นต่อมนุษย์ทุกคนนะคะ จึงมีข้อยกเว้นในการบังคับใช้สิทธิบัตรยา หรือว่าบังคับใช้กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาในบางกรณี ดังนั้นนะคะการประกาศขึ้นอัตราภาษีของรัฐบาลทรัมป์ 100% สำหรับยาที่มีตราสินค้าหรือว่าสิทธิบัตรย่อมมีผลสะเทือนต่อห่วงโซ่อุปทานธุรกิจอุตสาหกรรมยาโลกค่ะ การกีดกันทางการค้านี้จะทำให้ราคายาและค่าใช้จ่ายทางด้านสาธารณสุขทั่วโลก ปรับตัวสูงขึ้นอีกด้วย อีกทั้งการขึ้นกำแพงภาษีนำเข้าอาจทำให้บริษัทยายักษ์ใหญ่ ใช้งบประมาณไปกับการย้ายฐานโรงงานการผลิต แล้วก็รับมือผลกระทบต่อภาษีที่มีต่อห่วงโซ่เครือข่ายของการผลิต แทนที่จะเอางบประมาณเหล่านี้มาลงทุนเพื่อสร้างนวัตกรรมยาเพื่อสุขภาพของมนุษย์ ข้อมูลจากหน่วยงานการค้าสหประชาชาตินะคะระบุว่าสหรัฐนำเข้ายามูลค่ากว่า 200,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2024 ซึ่งเพิ่มขึ้น 3 เท่าจาก 10 ปีก่อนค่ะ โดยเอเชียคิดเป็นสัดส่วนราว 20% ของการนำเข้าทั้งหมด ซึ่งนี่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงว่ามาตรการนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคอย่างรุนแรงค่ะ นอกจากนี้นะคะ งานวิจัยก็ยังพบว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อหัวของชาวอเมริกันในการซื้อยา ที่มีใบสั่งแพทย์นั้นสูงกว่าประเทศอื่นๆราว2เท่าซึ่งเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ถูกจับตามองมากยิ่งขึ้น ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกรกฎาคมนะคะทรัมป์เนี่ยเคยประกาศแผนว่าจะให้คนอเมริกันได้ยาที่ถูกที่สุดในโลกโดยการผลักดันให้บริษัทยาค่ะปรับราคาขายในประเทศให้ใกล้เคียงกับการขายในต่างประเทศซึ่งถูกกว่า แต่ว่าจนถึงตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าบริษัทผู้ผลิตได้ดำเนินการใดๆเพื่อตอบสนองมาตรการนี้หรือไม่ แต่ในทางกลับกันนะคะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐหรือว่า FDA ค่ะก็ยืนยันว่ายาสามัญจะยังคงได้รับการยกเว้นภาษีโดยยาสามัญครองสัดส่วนถึง 90% ของใบสั่งยาที่ใช้จริงในสหรัฐซึ่งถ้าหากเป็นเช่นนี้นะคะมาตรการใหม่ก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบกว้างขวางอย่างที่กังวลกันนักค่ะ นอกจากนี้นะคะทรัมป์เนี่ยก็ยังเปิดเงื่อนไขยกเว้นภาษีให้กับบริษัทยาที่มีโรงงานผลิตในสหรัฐหรือว่ามีแผนจะมาลงทุนสร้างโรงงานใหม่ซึ่งครอบคลุมบริษัทยารายใหญ่หลายแห่งเลยค่ะ อีกทั้งมาตรการภาษีใน
The United States and the United Kingdom have done more good on this planet
ครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่ เรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะคะเพราะตั้งแต่เดือนเมษายน
than any two nations in human history.
ทรัมป์เนี่ย ได้ส่งสัญญาณความเป็นไป
That is thanks in large part to the conditions of
ได้ในการเก็บ ภาษีนำเข้ายา ทำให้บริษัทยาหลายแห่งค่ะเร่งกักตุนสต็อกไว้ล่วงหน้าแล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลนะคะที่ผู้บริโภคอาจจะยังไม่รู้สึกถึงผลกระทบโดยตรงค่ะ แล้วมาตรการนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อไทยบ้างทางด้านของคุณอนุสรณ์นะคะก็ชี้ว่าไทยเนี่ยมีมูลค่าส่งออกยาและเครื่องมือการแพทย์ไปสหรัฐอเมริกาน้อยมากเท่ากับว่าการเพิ่มภาษียานำเข้าจะกระทบต่อภาคส่งออกยาและผลิตภัณฑ์ในไทยค่อนข้างจำกัดค่ะ แต่ผลกระทบจะเกิดขึ้นจากการนำเข้ายาและเวชภัณฑ์ที่มีราคาสูงขึ้นต้นทุนทางด้านสาธารณสุขก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันแต่ในส่วนของแรงกดดันที่จะมีต่ออุตสาหกรรมยาในประเทศไทยเป็นเรื่องที่จะต้องมีการติดตามและก็ศึกษากันต่อไปค่ะแต่สิ่งที่ไทยจะต้องเร่งมือในตอนนี้ก็คือว่าจะต้องส่งเสริมการลงทุนการวิจัยทางด้านยาและเวชภัณฑ์เพื่อพึ่งพาตนเองมากยิ่งขึ้นค่ะ
The Standard Economic Forum 2025 Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย 5-7 พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน 3 วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง 1,990 บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด 3 วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ 10 Event